หนู ช่วยป้าด้วย หยิบยาให้ป้าที หนู
ป้าให้คนอื่นช่วยไปก่อนละกัน ส่วนเงินนี่ฉันขอนะ
เดี๋ยวหนู ช่วยป้าก่อน ช่วยด้วย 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 ช่วยด้วย
โทษทีนะป้า
พ่อหนุ่ม อย่าเพิ่งไป ช่วยด้วย
เฮ้ย
หนู
ป้า
หนูช่วยด้วย
หนูช่วยนะคะ ค่อยๆนะคะป้า
เออ อ่า ขอยา
เดี๋ยวหนูเก็บยาให้นะคะ
นี่ค่ะยาป้า แล้วนี่ก็กระเป๋าป้าค่ะ
จ้ะจ้ะ ขอบใจมากนะหนู
ไม่ต้องขอบใจหนูหรอกค่ะหนูไม่ได้ช่วยป้าฟรีๆรถคันนี้หนูขอนะคะแลกกับที่หนูช่วยชีวิตป้า
คุณท่าน เป็นอะไรไหมครับ คุณท่านครับ ผู้สมัครด่านแรกอ่ะไม่มีใครผ่านไปได้เลยสักคนนะครับ แถมยังขโมยเอาทรัพย์สินไปอีกอ่ะ แล้วเราจะเอายังไงต่ออ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ถึงยังไงอ่ะสามคนนั้นก็ต้องไปรวมกันที่บ้านฉันอยู่ดีแหละ
แต่ถ้าพวกเขาไม่ไปบ้านคุณท่านล่ะครับ แล้วเอาทรัพย์สินหนีไปอ่ะ
นี่เธออย่าลืมสิ ว่าคนที่ถูกคัดเลือกให้เป็นทายาทน่ะจะได้รับมรดกหลายร้อยล้านเลยนะ ทรัพย์สินที่สามคนขโมยไปน่ะ รวมแล้วอ่ะยังไม่ถึงสองล้านเลย ฉันเชื่อว่ายังไงอ่ะสามคนน่ะ ก็ไม่ยอมทิ้งมรดกเป็นร้อยร้อยล้านเป็นแน่เลย
โห ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าฉันจะได้เป็นเจ้าของบ้านหลังใหญ่หลังเนี้ย
ใครบอก บ้านหลังเนี้ยต้องเป็นของฉันต่างหากจ้ะ
นี่เธอแน่ใจเหรอ
แน่ใจสิ
นี่ พวกเธอสองคนทะเลาะกันไปเถอะ คนที่จะได้รับคัดเลือกให้เป็นทายาทอ่ะก็ต้องเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดคนที่มีสง่าราศีเหมาะสมที่จะเป็นทายาทเศรษฐีอ่ะ
นี่ แล้วพวกฉันสองคนไม่เหมาะสมตรงไหนจ๊ะ
โอ้ยนี่แค่การวางตัวก็ไม่ผ่านละจ้าพวกเธอสองคนอ่ะพอเห็นบ้านเศรษฐีเนี่ยก็ดีดาเก็บอาการไว้ไม่อยู่ไม่มีความเป็นผู้ดีเลยสักนิด เหมือนพวกอยากรวยจนตัวสั่นรู้จักปะ
แหม ตัวเองผู้ดีตายล่ะ ที่มาสมัครเป็นทายาทเศรษฐีก็เพราะว่าอยากได้มรดกเหมือนกันนั่นแหละ
นี่ อย่าเอาฉันไปเปรียบเทียบกับพวกเธอสองคนนะ มันคนละชั้นกันจ้ะ มองอะไร
สวัสดีว่าที่ทายาททั้งสามนะครับ
เอ่อคุณเป็นใครอะคะ
ผมเป็นผู้ช่วยท่านเศรษฐีนะครับที่จะมาส่งมอบมรดกให้พวกคุณ ก่อนอื่นผมขอแจ้งให้ทราบว่าท่านเศรษฐีพร้อมที่จะพบพวกคุณแล้วนะครับ งั้นผมขอใบสมัครแล้วก็ประวัติของพวกคุณทั้งสามด้วยนะครับ
นี่ค่ะ
อ๋อ อีกเรื่องนะครับ ผมขออนุญาตเก็บกระเป๋าของพวกคุณทั้งสามด้วยนะครับ
ทำไมอะคะ
พอดีที่บ้านหลังเนี้ยมีทรัพย์สินมีมูลค่าอยู่มากมาย ผมก็ต้องป้องกันไว้ก่อน เผื่อมีใครที่มีเจตนาไม่ดีขโมยทรัพย์สินออกไปจากบ้านหลังนี้ครับ
มันต้องขนาดนี้เลยเหรอคะ
ถ้าพวกคุณไม่ทำตามกฎนะครับ ผมคงต้องตัดสิทธิ์การคัดเลือกนะครับ
เอ่อเดี๋ยวสิคะ ก็ได้ค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ให้ความร่วมมือ เอาล่ะ ทุกคนตามผมมาได้เลยนะครับ เอาละครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำให้รู้จักกับเศรษฐี คนที่จะมาคัดเลือกพวกคุณเป็นทายาท แล้วก็ส่งมอบมรดกให้คุณวันนี้
เป็นไง ตกใจละสิ
ใช่ครับ เศรษฐีที่จะมามอบมรดกให้คุณวันนี้ คือคุณป้าคนนี้ ที่นอนอยู่ข้างถนน รอความช่วยเหลือ แต่พวกคุณกลับเมิน แถมยังขโมยทรัพย์สินไปอีกต่างหาก
โห นี่ขโมยรถเลยเหรอ แหม แม่พูดดี
นี่เธอไม่ต้องมาว่าฉันเลยนะ พวกเธอสองคนก็ขโมยไม่ต่างฉันหรอก
เอาละครับ ไม่ต้องทะเลาะกันเลย จริงๆแล้วเนี่ย พวกคุณทั้งสามเนี่ยไม่ผ่านด่านทดสอบไปตั้งแต่ด่านแรกแล้วนะครับ แต่คุณท่านใจดีเลยอยากมอบโอกาสให้เป็นครั้งสุดท้าย
จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะป้า เอ่อ ว่าแต่การทดสอบครั้งสุดท้ายเนี่ยคืออะไรเหรอคะ
การทดสอบครั้งสุดท้าย ฉันจะให้พวกเธอทั้งสามคนดื่มน้ำในแก้วนี้
นี่มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใครบอก น้ำสามแก้วเนี้ย มียาพิษรุนแรงผสมอยู่ ถ้าใครดื่มแล้วรอด คนนั้นก็จะได้เป็นทายาท
นี่ป้าจะบ้าเหรอ ป้าจะให้ฉันดื่มยาพิษเข้าไปอะทดสอบบ้าบออะไรกัน เกิดฉันตายขึ้นมาจะทำยังไง
นี่เธอคิดว่าการเป็นทายาทมรดกร้อยล้านน่ะ มันจะได้มาฟรีๆอย่างนั้นเหรอ ที่ไม่มีอะไรแลกเปลี่ยนน่ะ
แบบนี้มันหลอกกันจะชัดอะใครมันจะไปกินยาพิษแล้วรอด
ป้าไม่ใจร้ายขนาดนั้น ป้ามีตัวช่วย ป้าจะให้พวกเธอสามคนน่ะ สุ่มยาถอนพิษในถ้วยนั้น มากินก่อนดื่มน้ำ ถ้าใครสุ่มได้ยาถอนพิษ ก็รอด ถ้าใครสุ่มพลาดก็ไม่รอด แต่ถ้าไม่อยากเสี่ยง พวกเธอทั้งสามคนก็สามารถสละสิทธิ์ แล้วก็กลับบ้านมือเปล่าไปได้เลย
โถเว้ย ถึงฉันจะอยากได้เงิน แต่ฉันก็ไม่ยอมเอาชีวิตของฉันมาเสี่ยงหรอก ฉันขอสละสิทธิ์
แล้วพวกคุณสองคนล่ะครับ ถ้าพวกคุณสองคนไม่ไปเนี่ย ผมจะถือว่าคุณน่ะ ยินดีที่จะเข้าร่วมการทดสอบนี้ ทีนี้ก็เหลือแค่พวกคุณสองคนแล้วนะครับ ถ้าคุณจะสละสิทธิ์หรืออยากอยู่ต่อเนี่ย ถ้าอยากอยู่ต่อเนี่ย งั้นเราก็มาเริ่มการทดสอบกันเลยครับ พร้อมนะครับ เริ่มได้
เอาวะ เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม
เธอคงดวงไม่ดีแหละครับ น่าสงสารจริงๆเลย
นี่พวกคุณเล่นบ้าอะไรกันอะคุณเอาชีวิตคนมาเสี่ยงได้ยังไงอะ
คุณเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่าครับ เราสองคนเนี่ยไม่ได้บังคับคุณเลยนะ คุณเป็นคนเลือกเอง ถ้าคุณยอมสละสิทธิ์เหมือนผู้ชายคนนั้นน่ะ ก็ได้ หรือคุณจะยอมเสี่ยงเพื่อเงินร้อยล้านก็ได้
ใครมันจะไปกล้ากินวะ
งั้นก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ พวกคุณทุกคนน่ะไม่มีใครผ่านการทดสอบ
ใครมันจะเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงวะ พวกคุณต้องบ้าไปแล้วแน่ๆเลยอะทดสอบบ้าทดสอบบออะไร ฉันจะแจ้งตำรวจว่าพวกคุณสองคนอะเอายาพิษให้เธอกินจนตาย
ยาที่ผู้หญิงคนนั้นกินน่ะ มันไม่ใช่ยาพิษ มันเป็นแค่ยานอนหลับที่ออกฤทธิ์เร็ว กับน้ำเปล่าก็เท่านั้นเอง เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งอ่ะ แม่หนูคนนี้ก็ตื่นมาแล้ว
พวกผมไม่ใช่ฆาตกรโรคจิตหรอกนะครับ ที่จะบังคับให้คนกินยาผิดจริงๆอ่ะ คุณท่านก็แค่อยากวัดใจว่าระหว่างเงินล้านกับชีวิตจะเลือกอะไร
นี่พวกคุณหลอกฉันเหรอ แบบนี้มันหลอกกันจะชัดเลยอะ
ที่ฉันทำแบบเนี้ย ฉันก็แค่อยากจะสั่งสอนพวกเธอ อยากจะได้โอกาสดีๆ ความซื่อสัตย์ยังไม่มีเลย โดนแค่เนี้ยมันยังน้อยไป เทียบกับพวกเธอที่เมินเฉยกับชีวิตมนุษย์ แถมยังขโมยของคนอื่นอีก เงินร้อยล้านน่ะ ฉันไม่เสียดายหรอก แต่ถ้าฉันให้ผิดคน ฉันจะเสียใจไปตลอดชีวิต
คุณกลับไปได้แล้วนะครับ คุณไม่ผ่านการทดสอบ ที่คุณท่านไม่แจ้งความจับคุณเนี่ย ข้อหาขโมยรถ ก็ถือว่าเมตตาขนาดไหนแล้วนะครับ
โถ่เว้ย ฉันไปก็ได้ ฉันไม่เอาก็ได้ไอ้เงินร้อยล้านบ้าบออะไรเนี่ย
ผมต้องขอโทษคุณท่านด้วยนะครับ ที่ผมหาคนที่คู่ควรมาสืบทอดมรดกของคุณท่านไม่ได้อะครับ
ใครบอกล่ะ ว่าเธอหาไม่ได้ อ่ะ ฉันขอยกมรดกทั้งหมดให้เธอ
คุณคุณท่าน
ความจริงที่ทดสอบวันนี้มีเธอรวมอยู่ด้วย ที่ผ่านมาน่ะเธอซื่อสัตย์ และคอยช่วยเหลือฉันอย่างดีมาตลอด ขณะฉันตามหาทายาทมาสืบทอดมรดก เธอก็ไม่เคยคิดอิจฉาแม้แต่นิดเดียว ช่วยงานฉันจนจบ และมันทำให้ฉันมั่นใจ ว่าเธอคือคนที่คู่ควรที่จะมาเป็นทายาทสืบทอดมรดกของฉันนะเบ
คุณท่าน ผมไม่รู้จะพูดอะไรเลยอะ นอกจาก ขอบคุณคุณท่านจริงๆนะครับ
การที่เราแอบรักใครสักคน โดยไม่บอกใคร ความรู้สึกมันเป็นยังไง ผมได้ยินมาว่าเธอกำลังจะแต่งงาน
สวยไหมคะ
อืม
แพทเป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดในโลกหรือเปล่า
มันแน่นอนอยู่แล้ว เธอสวยที่สุดในโลกเลยรู้ไหม
เจ้านายคะ ชุดเจ้าสาวชุดนั้นไม่ใช่ชุดที่เจ้านายออกแบบเพื่อจะไว้ให้
เธอคือผู้หญิงคนนั้น เดิมที ฉันจะทำให้เธออยู่แล้ว ตลอดสองปีที่เลิกกันมา ฉันคอยแอบติดตามข่าวคราวของเธอจากกลุ่มเพื่อนๆมาโดยตลอด
สั่งอาหารเดลิเวอรี่มากินไม่อร่อยเลย กินไปสองคำก็อยากจะอ้วก
ช่วงนี้ผมมักเห็นเธอโพสต์บ่นเรื่องสั่งอาหารเดลิเวอรี่มากินแล้วไม่อร่อย ผมจึงมักจะมาทำงานในร้านอาหารแถวบ้านเธอ
นี่คุณคะ
ครับผม
ฉันอยากจะบอกว่า อาหารร้านพวกคุณเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ นี่ โดยเฉพาะผัดวุ้นเส้นอันนี้ยิ่งอร่อยมากๆเลยค่ะ จริงไหมคะ
อร่อยสิ ก็นี่เธอเล่นกินข้าวจานที่สองแล้วเนี่ย เออคุณครับ ไม่ทราบว่าร้านคุณนี่มีบริการ เดลิเวอรี่ไหมครับ
ฮะ สั่งได้ครับ แต่ว่าอาหารอาจจะช้านิดหน่อย เดี๋ยวผมให้เบอร์ติดต่อไว้นะครับ
ขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ขอตัวก่อนนะครับ
อร่อยนะ
ผมได้ยินมาว่าเธอมักนอนไม่ค่อยหลับในเวลากลางคืน ผมจึงสมัครแอปเพื่อติดต่อกับเธอโดยการเล่าเรื่องต่างๆผ่านเครื่องเปลี่ยนเสียง
คุณโฮ ยังไม่นอนเหรอคะ ช่วงนี้ฉันนอนไม่หลับเลยค่ะ
ไม่เป็นไรนะครับ คุณแค่นอนลงแล้วหลับตา ผมจะเล่าเรื่องต่อ พิมพาพูดว่า เธอไม่ใช่ดอกกุหลาบธรรมดา เธอเป็นดอกกุหลาบของคุณ เธอบอกอยากไปทะเล ผมตั้งใจใช้โทรศัพท์ของรุ่นน้อง
อยากไปเที่ยวทะเลจังเลย
เขียนข้อความส่งทริปเที่ยวฟรี
เฮ้ย พี่พี่อาร์ตพี่เอาโทรศัพท์ผมไปทำไมอ่ะ
ฉันยืมโทรศัพท์นายแป๊บนึง เรียนคุณแพท คุณได้รับรางวัลท่องเที่ยวกระบี่ สามวันสองคืน ในกิจกรรมของ ผมไม่ได้หวังให้เธอกลับมาอยู่ข้างๆ ผมแค่อยากให้เธอมีความสุขก็พอแล้ว แต่ว่า สวัสดีครับคุณตัง
ว่าไง
เอ่อ วันนี้เธอได้สั่งอาหารเดลิเวอรี่ไหมครับ
เออ
แพทเขาไปแล้ว เขาบอกว่า เขาไม่อยากให้คุณเห็นตอนที่เขาไป เขาก็เลย ฝากข้อความถึงคุณ
สวัสดีอาร์ตแพทรู้ว่าคุณติดต่อกับพี่ทิกเกอร์ตลอด ทั้งตอนที่คุณทำอาหารให้แพทกิน แล้วก็ตอนที่คุณทำผัดวุ้นเส้นให้แพท
แพทยังไม่ได้กินข้าวเลยนี่ ลองกินอาหารร้านนี้ดูนะ อาหารร้านเนี้ยอร่อยมากเลย
เสียงแพททำไมดูแปลกๆอ่ะ แพทไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม
เมื่อกี้แพทอ้วกนะ คงจะเป็นเพราะเคมีบำบัดทำให้เกิดโรคแทรกซ้อน เดี๋ยวอีกสักพัก ผมจะให้แพทกินยาแก้ปวด
เธอไม่ใช่ดอกกุหลาบธรรมดา เธอเป็นดอกกุหลาบของคุณ
แพทรู้ด้วยว่า อาร์ตคือคนที่เล่าเรื่องให้แพทฟังทุกคืน แล้วแพทก็ได้รับข้อความที่อาร์ตส่งทริปเที่ยวฟรีมาให้แพทด้วยนะ มันปลอมมากด้วย
เรียนคุณแพท คุณได้รับรางวัลท่องเที่ยวกระบี่ สามวันสองคืน ในกิจกรรมของ
โอเค แพทไม่อยากให้อาร์ตเสียใจเพราะแพท และไม่อยากให้อาร์ตรู้สึกเสียใจทีหลัง แพทดีใจมาก ที่ในช่วงชีวิตนี้ แพทได้พบกับอาร์ต และก็ได้กินอาหารที่อาร์ตทำให้ แพทเคยสวมชุดเจ้าสาวที่อาร์ตออกแบบไว้ ราวกับว่าแพทได้แต่งงานกับอาร์ต อาร์ต คุณลืมแพทเถอะ ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้แพทได้เป็นคนตามหาอาร์ตเอง สวยไหมคะ แพทเป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดในโลกหรือเปล่า?